ตั้งแต่เช้าเลยครับอาจารย์
อาจารย์ก็ให้เอฟซีผมแน่ครับ มันห่อนโทรศัพท์มันห่อนไหม เออเอา
สาธุเมื่อกี้นี้ขัดข้องทางเทคนิคเนอะ เมื่อสักครู่นี้ครับมาแล้วครับ เอฟ ซี มาแล้วทาง YouTube นะครับมาแล้วนะครับมากลับมาแล้วนะครับฝากแชร์เหมือนเดิมนะครับ เอฟ ซี หายหมดเลยนะครับเมื่อกี้นี้ จะปล่อยตัวเลขนะ อืมตอนนี้ครับอ่ะ สาธุสาธุนะครับ
โทรศัพท์มันห่อนกันเลย
โอ้โหนะครับ
หัวหลานกับหัวคนเลย เออหัวคนถึงหัวหมา เอาแม่นตัวละ
สวัสดีทุกท่านเลยครับที่เข้ามาแล้ว
ไปแก่ เออไอ้วะ
สาธุสาธุ
อย่างเนาะ
จะปล่อยตัวเลขแล้ว เอฟ ซี นะครับสักครู่หนึ่ง จะปล่อยตัวเลขแล้วครับรอสักครู่หนึ่งเลย เอฟ ซี นะครับ ทุกคนรอคอยตั้งแต่เช้าเลยครับอ่ะ เพื่อจะ ก่อนอื่นต้องขอบคุณทุกท่านเลยนะที่เข้ามาอยู่ด้วยกันจนถึงตอนนี้นะครับอยู่ด้วยกันตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้นะครับ ในการถ่ายทอดสดยาวๆเลยเนาะ นะครับในการถ่ายทอดสดยาวๆเลยนะครับต้องขอบคุณทุก คอมเมนต์ทุก ความคิดเห็นทุกกำลังใจที่กดแชร์กดไลค์ให้กำลังใจต้องขอบคุณทุกท่านเลยจ้ะ นะครับรอนิดหนึ่ง อาจารย์ก็จะปล่อย ตัวเลขแล้วนะครับอาจารย์จะปล่อยตัวเลขแล้วรอนิดนึงครับ อืม นะครับอ่ะ
ยังไม่ได้เลย
อ่ะ อาจารย์เริ่มจะปล่อยตัวเลขแล้วเนาะ ใกล้แล้วเนาะ
อาจารย์ไม่ทาแป้งด้วยครับจะได้มา อาจารย์
อาจารย์บอกว่าถ้า อาจารย์ทาทาแป้งเจ้าของด้วยนะครับแล้วก็จะเขียนเลขด้วยนะครับอ่ะ เออนะครับอ่ะ จะ สองพัน นะ เอฟ ซี ทาง YouTube แชร์ไปถึง สองพัน คนเลยนะครับเพราะว่า จะได้เห็นกันทั่วหน้าใครไม่รู้จักแบ่งปันโดยการแชร์นี่จะได้ถูกเลขถูกหวย
อธิษฐาน
อธิษฐานก่อนจะเออสาธุอธิษฐาน
อธิษฐานแล้วก็เอาแต่ดอกไม้กับปัจจัยใส่ลงไปใน ในกระมังเลยแล้วก็พานแล้วก็ซ้อนๆกันไว้
สาธุแอดไม่ได้อ่านคอมเมนต์เด้อทาง YouTube เนาะขออภัยเอฟ
จะได้ร่วมกัน พร้อมกัน จะได้ปล่อยตัวเลขโค้งสุดท้ายเม็ดสุดท้าย
ซี เด้อจากสาธุ โค้งสุดท้ายเม็ดสุดท้ายตัวเดียวนะครับแชร์นะครับ แชร์รอ เอฟ ซี ตั้งแต่เช้าเลยครับอาจารย์
อาจารย์ก็ให้ เอฟ ซี ผมแน่ครับ มันห่อนโทรศัพท์มันห่อนไหม เออ
สาธุเมื่อกี้นี้ขัดข้องทางเทคนิคเนาะ เมื่อสักครู่นี้ครับมาแล้วครับ เอฟ ซี มาแล้วทาง YouTube นะครับมาแล้วนะครับมากลับมาแล้วนะครับฝากแชร์เหมือนเดิมนะครับ เอฟ ซี หายหมดเลยนะครับเมื่อกี้นี้ จะปล่อยตัวเลขนะ อืมตอนนี้ครับ
เย็นซุ่มเย็นซุ่มเย็น
สาธุสาธุนะครับ
โทรศัพท์มันห่อนกันเลย
โอ้โหครับ
หัวหลานกับหัวคนเลย หัวคนหรือหัวหมา เอาเงินตัวหลัง
สวัสดีทุกท่านเลยครับที่เข้ามาแล้ว สาธุสาธุ เดี๋ยวจะปล่อยตัวเลขแล้ว เอฟ ซี นะครับสักครู่หนึ่ง จะปล่อยตัวเลขแล้วครับรอสักครู่หนึ่งเลย เอฟ ซี นะครับ ทุกคนรอคอยตั้งแต่เช้าเลยครับอ่ะ ช่วยเลย ก่อนอื่นต้องขอบคุณทุกท่านเลยนะที่เข้ามาอยู่ด้วยกันจนถึงตอนนี้นะครับอยู่ด้วยกันตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้นะครับ ในการถ่ายทอดสดยาวๆเลยเนาะ นะครับในการถ่ายทอดสดยาวๆเลยนะครับต้องขอบคุณทุก คอมเมนต์ทุก ความคิดเห็นทุกกำลังใจที่กดแชร์กดไลค์ให้กำลังใจต้องขอบคุณทุกท่านเลยจ้ะ นะครับรอนิดหนึ่ง อาจารย์ก็จะปล่อย ตัวเลขแล้วนะครับอาจารย์จะปล่อยตัวเลขแล้วรอนิดหนึ่งครับ อืม นะครับอ่ะ
นอนฝันว่ามีคนกระซิบมาบอกว่า หวยจะออกหกหนึ่งแปด อ่า แล้วก็
ครับมีคนกระซิบ
ก่อนเมื่อคืนตอนเช้าฝันว่าได้จับขี้
อันนี้งวดก่อนนะครับงวดก่อนนะครับงวดก่อนนะครับ
ฝันว่าได้จับขี้ก้อนใหญ่มากเลยเมื่อคืนตอนช่วงประมาณตีห้าสะดุ้งตื่นมา ก็ฝันเห็นขี้ฝันว่าได้จับขี้ อืม ถ้าใครฝันว่าได้จับขี้จับจะจะได้เงินไหม
หันอีกรอบ แคบแคบสีแคบ
นะ จับขี้ได้เงินไหม ถ้าใครฝันว่าได้จับขี้จะได้เงินเนาะ เมื่อคืนนี้ตอนประมาณหกโมงเช้าอาจารย์ฝันว่า อาอาจารย์ได้จับขี้ขี้ก้อนใหญ่เลยเมื่อคืน
หันนิดนึงหันหันหันนิดนึงหัน
จับแล้วก็ขี้แล้วกระจายเลย
บัต
คิดว่าถ้าใครฝันว่าได้จับขี้นี่จะได้เงิน
เออนี่แหละเออนี่แหละอันนี้บังเอองั้นแหละอ่านะแคบแคบ
แต่อาจารย์ก็มั่นใจเลขอาจารย์จะมีอยู่สองตัวก็คือศูนย์แปดกับหนึ่งแปด
อ่าเอฟซีชัดชัดเลยนะครับว่าเป็นหมดทุกคนแล้ว
หกหนึ่งแปดหกศูนย์แปด
สา
ศูนย์แปดกับหนึ่งแปด
สาธุชัดมากเลย
ให้ลองเอาไปเสี่ยงดู
เม็ดเดียวที่คนรอคอยให้สามตัวเด้อครับ
ตามที่อาจารย์เห็น ก็ลองเอาไปเสี่ยงดู
หกหนึ่งแปดหกศูนย์แปดนะครับอ่า
วันนี้ใครที่ไม่ได้หน้าขาวก็ไม่ไม่ต้องเสียใจเพราะว่าวันนี้ไม่ได้ป่วย
อ่าโอเครวยๆทุกคนนะครับ
อาจารย์ป่วย
โอ้ไลฟ์สดตั้งแต่เช้า
ก็เลยอาจจะไม่ทั่วถึง
แล้วก็ฝาก
แต่คราวหน้ารับรองว่าทั่วถึงแน่นอนขาวทุกคนแน่นอน
ถูกต้องแล้วเอฟซีนะครับ ไม่ชัดเลยครับ
เดี๋ยวจะเตรียมแป้งไว้เยอะ
เออเดี๋ยวดูในคลิปอีกรอบนึงครับ
ๆช่วยกันทาจะได้ขาวทุกคน
เอฟซี นะครับเดี๋ยวอาจจะส่งให้ชัดๆเลยนะครับ
นะ
อย่าลืมคลิป
ก็ลงให้ไงก็นะเมตตาโมกรุณาพุทธปราณีทาเย็นเลย อืม ก็ลงให้เป็นในเรื่องของมงคล
อ่ะ อันนี้ชุดก่อนที่ให้นะครับ
พวกค้าขาย พวกค้าจะได้เข้าเยอะๆบางคนเห็นว่า
ได้แล้ว
อาจารย์ทำอะไรวันนี้แปลกๆนะ
บาดปากเดินมาทางนี้หน่อยสิมัน
พอละพอละเอาวางไว้เลยเอาใส่นี่เอาใส่เก้าอี้วางไว้เลย
ทำอะไรทำไมหน้าเรา
อืม
อืม
นี่นี่นี่ข้างนอกนี่
มันนี่มาตั้งไว้ข้างนอกก็ได้
รู้สึกมาแล้ว
เออเดี๋ยวเก้าอี้วางข้างนอกนี่
แล้ววันนี้ใครมา
ก็ได้
เออเนี่ยเก้าอี้วางนี่
เป็นครั้งแรกเลยยกมือขึ้น
นี่นี่
ตั้งตรงนี้ก็ได้
ยังไม่เคยเห็นหน้าอาจารย์แสดงว่าเป็นคนอย่างนี้
เออมันชัด
อ้าวนั่นแหละ
อืม
อย่างปานี่ก็เป็นอ่ายังไงโอ้โหมาหาอาจารย์แซมแล้ว
อ่ะ
อาจารย์แซมแกเหมือนคนบ้า
อ่ะ
อ่ะนะครับผม
เดี๋ยวพอน้อยนี้อีกครั้งหนึ่งอ่ะ
โค้งสุดท้ายของอาจารย์แซมนะครับ
โค้งสุดท้ายอาจารย์แซมนะครับ
เลขไม่เปลี่ยนนะครับ แต่เพิ่มมาเป็นหลัก
อาจารย์ก็เป็น
สาธุสาธุ เอฟ ซี เม็ดเดียวนะครับอ่ะ